เด็กๆสองคนมี <coughs> พรีเซนเตอร์ตัวใหม่ครับ ก็น่าจะปล่อยช่วง <coughs> เดือนกันยา ฝากติดตามด้วยนะครับ ทั้งมีนแล้วก็ปิงเลย เป็น Product ที่ใกล้ตัวแฟนคลับมากๆ สามารถ support support ได้ง่ายๆครับ สำหรับ fan meet ในไทยนะครับ เดี๋ยวเราคุยพร้อมกันดีกว่า เดี๋ยวจะไลฟ์จากที่ญี่ปุ่นแล้วกันนะครับ รอบนี้ผมไปด้วยครับ Final Episode คิดว่ามีนะครับ ทั้งทีมมีมาปรึกษาแล้วครับ ไม่ได้มาไลฟ์นานมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเริ่มไป จะเริ่มใช้ TikTok คลิกและคลิปแรก ฝากสับตะไคร้ด้วยนะฮะ ไม่รู้จะใช้เป็นหรือเปล่างงมาก <coughs> ตลกไหม คือตัวเองอะสมัคร TikTok ไปสองอันละ แล้วลืมชื่อ แล้วก็ลืม password เข้าไม่ได้ งงมาก <coughs> ไปดูก่อน พรีเซนเตอร์เดี่ยวของปิงถ่ายไปแล้วครับ แค่รอ on เฉยๆ โอเค โอเค มาทักทายสั้นๆ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วครับ แต่เดี๋ยวจะไปหัดเล่น TikTok ก่อน ไม่รู้ใช้ยังไง งง โอเคครับ เดี๋ยวตาจะปิดแล้ว เจอกันนะครับทุกคน วันนี้หมดแรงมาแป๊บเดียว มินซอนนอนไปแล้ว กูดได้นะทุกคน เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่นะครับ บาย